ยังอยู่กันที่ข่าวอุบัติเหตุครับ สาวขับรถเก๋งเสียหลักครับ ชนเสาไฟแสงสว่างริมทางติดคารถครับ โดยกู้ภัยนะฮะต้องตัดทางรถช่วยเหลือจนสามารถนำตัวออกมาได้ครับ พันตำรวจเอกวุฒิพงษ์สมใจครับผู้กำกับการสภ.พลูตาหลวงครับได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานครับมีเหตุรถเก๋งชนเสาไฟเนี่ยนะฮะพังเสียหายเลยทีเดียวครับคนขับก็ติดอยู่ภายในรถนะฮะภายในซอยสนามกอล์ฟตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก็รุดไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลอุดมศักดิ์ ที่เกิดเหตุเป็นรถ Honda City สีเทานะครับหมายเลขทะเบียนชน1050 กรุงเทพในสภาพด้านหน้าพังยับเยินเลยพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยฮะภายในรถพบคุณพิมนาราสำเภาเงินอายุ 24 ปีคนขับนั้นถูกอัดติดอยู่ภายในรถไม่สามารถช่วยเหลือออกมาได้เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างครับช่วยเหลือจนนำออกมาได้และส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือใกล้กันก็พบเสาไฟส่องสว่างเนี่ยนะฮะของทางหลวงหักหนึ่งต้นเลย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานครับว่าผู้บาดเจ็บนั้นน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำ จนรถหมุนไปชนกับเสาไฟนะฮะจนได้รับความเสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวเบื้องต้นก็ต้องรอให้ผู้ขับขี่นั้นมาให้การว่าเกิดอะไรขึ้นนี่แหละนะครับ